สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับใน วันอาทิตย์นะครับ สิบสาม เมษายนครับวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับผมก็วันนี้ฟุตบอล ก็ยังเตะกันมากมายนะครับในช่วง สุดสัปดาห์แบบนี้นะในช่วงวันหยุดแบบนี้นะครับผมก็ วันนี้สองคู่ที่ผมจะมา วิเคราะห์วิจารณ์กันก็จะเป็นในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีคู่ที่น่าสนใจอยู่เพียบเลยนะครับ อ่ะไปดูกันที่คู่แรกก่อนเลยละกันนะผมหยิบมาก็จะเป็นในรอบสองทุ่ม นะครับเป็นเกมระหว่างลิเวอร์พูลครับจะพบกับเวสต์แฮมนะครับ ลิเวอร์พูลช่วงหลังมานี้ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็แพ้มาถึงสามเกมจากสี่นัดหลังสุดแล้วก็ ตกรอบ ไปถึงสองรายการ นะครับไม่ใช่สิผิดหวังไปถึงสองรายการก็คือในแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็แพ้นิวคาสเซิลในรอบชิงฟุตบอลลีกคัพนะครับ แล้วก็ล่าสุดในเกมลีกก็ไปแพ้ฟูลแลมอีกสองต่อสามนะครับ แต่ว่า โอกาสที่จะเป็นแชมป์เนี่ยก็ยังเป็นยังสูงอยู่นะเพราะว่าเมื่อวานนี้อาร์เซนอลก็ทำได้แค่ พลาดนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดเป็น หนึ่งหนึ่ง ทำให้ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูล นำอยู่สิบแต้มแล้วก็แข่งแล้วก็หนึ่งเกมนะครับถ้าวันนี้ชนะได้ก็โอกาสเข้าป้ายไปสูงเลยคือลิเวอร์พูลต้องการอีกแค่เก้าคะแนนจากเจ็ดเกมที่เหลือเพราะว่าก็ไม่น่าจะหลุดมือไปไหนนะครับวันนี้เจอกับเวสต์แฮมครับต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ชนะมาสี่เกมนะครับ เกมรับอาจจะละลงไปบ้างเกมรุกอาจจะฝืดๆไปหน่อยเพราะว่าเกมนี้เนี่ยภาพรวม ผมยังให้ลิเวอร์พูล ภาษีดีกว่านะเล่นที่แอนฟิลด์ด้วยซึ่งเป็น นรกของทีมเยือนด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลอาจจะเป็นอาจจะเล่นได้ดีกว่าแต่ก็อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายมากเพราะเวสต์แฮมเองก็เป็นทีมที่ยังต้องดิ้นรนอยู่เหมือนกันนะในการ หนีตายนะครับเพื่อคือจริงโอกาสรอดไม่สูงแหละแต่ว่าต้องการการการันตีแล้วก็นักเตะและก็ทีมต้องการเรียกความมั่นใจกลับมาเพราะเชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่อาจจะไม่ง่ายของลิเวอร์พูลนะแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้ว น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะได้นะครับยิ่งทางฝั่งของโมซาลาห์เพิ่งต่อสัญญาใหม่ไปเชื่อว่าเกมนี้อาจจะเป็นการฉลองก็ได้นะสกอร์ที่คาดไว้ที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดู คู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ละกันนะก็คงจะเป็นนิวคาสเซิลเจอกับแมนยูนะครับ อ่านิวคาสเซิลฟอร์ม ตอนนี้กำลังแรงเลยนะครับชนะมาสี่เกมรวดนะครับแล้วก็ยิงประตูได้ ถึงแปดลูกนะครับเฉลี่ยแล้วนัดละสองประตูนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่ายังได้ลุ้น กับการไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะเพราะว่าอยู่อันดับเจ็ดก็จริงแต่ว่า อ่าแต้มเนี่ยห่างจากอันดับสี่แมนซิตี้อยู่สองแต้ม แถมแข่งน้อยกว่าสองเกมด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเก็บเกมตกค้างได้หมดสองนัดเนี่ย ก็จะทำแต้มขึ้นไปเป็น อ่าห้าสิบเก้าคะแนนก็จะอยู่อันดับสามเลยนะครับจะแซงหน้าฟอเรสต์ทันทีเลยเพราะว่าเกมนี้มีโอกาสอยู่นะเพราะว่า แมนยูเนี่ยผลงานช่วงนี้ก็ไม่ได้ดีเลยอย่างที่เราทราบกันนะคือถ้าประตูยังเป็นโอนาน่าอยู่ผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยก็คือโดนด่าเยอะพลาดบ่อยเสียประตูง่าย ทำให้ทีมทำแต้มหล่นไปกระจุยกระจายเลยแล้วก็เกมรุกยังคงเป็นปัญหาในของแมนยูคือเป็นทีมที่ เกมรุกฝืดมากนะครับยิงประตูได้ค่อนข้างจะน้อยคือโอกาสเยอะแต่ยิงได้น้อย ก็เป็นปัญหาที่แก้ยังไม่หายสักทีนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ย โอเคแหละโออามุมเสมอเปิดกว้างนะเพราะว่าการเจอกันส่วนใหญ่เนี่ย สถิติของแมนยูอาจจะคมกว่าก็จริงแต่ผมคิดว่าพักหลังนิวคาสเซิลก็ได้ชื่อว่าเป็นทีมที่ดีกว่าไปแล้วนะครับผลงานดีนักเตะดีฟอร์มแต่ละคนดีมากๆนะครับอีซักโตนาลี่โจลินตอนกีมาไลส์นะครับเดี๋ยวจะมีพวกอ่าฮาวิบราน นะครับมีแอนโทนีกอร์ดอนอะไรพวกนี้ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าวัดการบอลต่อบอลผมจะมองว่านิวคาสเซิลก็ยังน่ากลัวกว่าและช่วงวันนี้เป็นทีมที่ดีกว่าจริงๆช่วงเกมนี้เล่นในบ้านด้วย บวกกับแรงจูงใจในการทำแต้มเพื่อลุ้น top four ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะเก็บชัยชนะได้นะอาจจะเฉือนๆไม่น่าขาดนะอาจจะ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นสองบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ